สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับการใช้แร่นะครับแร่นีโอไดไลท์นะครับซึ่งเป็นแร่ธรรมชาติเกี่ยวกับ บำรุงของต้นสละแล้วกันนะครับซึ่งจากที่ผมใช้มาต่อเนื่องนะครับ ก็อยากจะให้ดูความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงนะหลังจากการใช้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะของใบนะค่อนข้างที่จะขยายนะครับใบค่อนข้างที่จะหนามีความวาวมีความเขียวนะครับแล้วก็ลักษณะยอดที่แตกใหม่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับสังเกตดู ยอดค่อนข้างโตนะครับก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นทั้งต้นเล็กและก็ต้นใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูเทคนิคการใช้กันนะครับ คือก่อนอื่นนะครับก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าทุกปัญหานะครับที่เกิดจาก ต้นสละเราอาจจะเป็นใบไหม้นะครับยอดไม่เจริญเติบโตนะครับการไม่แตกกอสังเกตดูครับต้นนี้เพิ่งปลูกไปไม่กี่เดือนนะครับผมปลูกเมื่อประมาณเดือนห้านะครับ นี่เดือนสิบสองเห็นไหมฮะนี่มีการแตกกอแตกหน่อแล้วครับสามหน่อเดี๋ยวก็ต้องมีการตัดแต่งลักษณะต้นค่อนข้างเขียวสมบูรณ์นะครับซึ่งหลักๆผมก็ใช้ฮิวมัสนะครับ เป็นหลักนะครับทางดิน คือต้นขนาดนี้ปัจจุบันนะครับตอนปลูกใหม่นะครับให้เรารองต้นละครึ่งกิโลกรัมนะครับขุดดิน สามสิบ สามสิบ สามสิบนะครับใส่ไปครึ่งกิโลกรัมพรวนดินให้เข้ากันแล้วก็สามารถปลูกได้เลยนะครับกับสละ หลังจากนั้นต้นเล็กประมาณ ห้าถึงหก เดือนนี้ให้เราใส่ประมาณ สองถึงสาม ขีดต่อต้นทุกๆสิบห้าวันนะครับแต่หลังจากนี้ไปนะครับหกเดือนขึ้นไปเนี่ยผมจะใส่ต้นละครึ่งกิโลกรัมนะครับส่วนต้นใหญ่ผมก็ใส่ครึ่งกิโลกรัมซึ่งก็เป็นค่าที่ได้มาตรฐานแล้วก็เพียงพอสำหรับการทดลองนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันนะครับที่ปลูกพร้อมๆกันเนี่ย แล้วก็ การทางใบนะครับสละเขาจะชอบน้ำหมักปลานะครับมาก ซึ่งของผมผมจะใช้น้ำหมักฟาร์มพูนดินที่ผมคิดค้นขึ้นก็จะมีการหมักนะครับก็เป็น น้ำหมักปลาฮิวมัสนมไข่หอยนะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ในการผสมซึ่งเป็นสูตรเฉพาะนะครับเห็นไหมฮะต้นค่อนข้างสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ควบคู่กันไปนะครับก็จะเป็นจุลินทรีย์บาซิลัสแฟร์ สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ใช้นะครับสลับกันไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทุกต้นนะครับมีความเจริญเติบโตนะครับผมจะให้ไล่ดู ดูยอดที่ขึ้นใหม่ครับเห็นไหมฮะ จะคล้ายๆกันมีความสมบูรณ์มีความโตโตต่อเนื่องนะครับเท่าๆกันนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จะไปยาวไปโน้นเลยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่ปลูกใหม่นะครับปลูกเมื่อเดือนห้าที่ผ่านมานะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับ ก็ เป็นการลดต้นทุนได้อย่างหนึ่งนะครับการใช้ฮิวมัสเราไม่ต้องไปหา นะครับปุ๋ยอื่นๆมามาเพิ่มนะครับเนื่องจากผมทำสวนสละอินทรีย์เนี่ยผมไม่สามารถที่จะใส่สารเคมีใดๆได้นะครับการปรับใช้แร่ธาตุนะครับ จึงจำเป็นนะครับช่วงแรกๆก็มีการทำปุ๋ยหมักจากขี้เค้กนะครับมาใช้เองด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีการ ปลูกทุเรียนไว้บ้างครับ ก็ทำแบบทุเรียนอินทรีย์ฮะ ก็ใช้ฮิวมัสเหมือนกันนะครับใช้ฮิวมัสเหมือนกันดูครับ คือ ใช้ฮิวมัสแล้วก็มีการฉีดพ่นทางใบเหมือนกันแล้วก็นี่ ส่วนที่ปลูกใหม่นะครับนี่ ปลูกเมื่อเดือน วันที่ ยี่สิบเก้าเดือนหกครับตัวนี้ยี่สิบเก้าเดือนหกจะเห็นได้ว่าโตเร็วมากครับโตเร็วมาก นี่ก็ห้าเดือนนะครับ ที่ดูล็อตแรกไปเนี่ยก็คือ ปลูกเมื่อเดือน ต้นเดือนก็คือประมาณวันที่หนึ่งพฤษภานะครับส่วนนี้ปลูกวันที่ยี่สิบเก้าเดือนหกนะครับ นี่ก็เป็นสละที่เอามาเลี้ยงไว้สำหรับไปเพิ่มเห็นไหมฮะ เนี่ยเอามาเลี้ยงแล้วก็มีการใส่ฮิวมัสนะครับทุกๆเดือนนะครับเดือนละหนึ่งช้อนโต๊ะโดยประมาณนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงต้นนะครับ ถ้าใครต้องการเอาไปเลี้ยงต้นนะครับฮิวมัสก็ใช้ได้ผลดีเลยนะครับต้นจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เขียวเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงให้ดูแค่เป็นตัวอย่างนะครับว่าการใช้ฮิวมัสมันมีผลดีต่อพืชอย่างไรนะครับแล้วก็เหมาะสมกับสละของเรามากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องยอดไม่เดินใบเหลืองใบไหม้นะครับ การไม่ขยายกอนะครับนี่ก็ฮิวมัสสามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ